ตอนนี้เราอยู่กันที่สยามบีชรีสอร์ทเกาะกูดนะครับ ไปครับ เราไม่
ชนวาซาบิ นี่ครับ นี่ตักขึ้นมาจะเป็นดอกไม้อย่างนี้
ตัวใหญ่ตัวใหญ่มาก ดีมากๆ สวัสดีครับช่อง thefadd นะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่สยามบีชรีสอร์ทเกาะกูดนะครับ โดยคลิปนี้นะครับเราจะมาทำเป็น vlog ท่องเที่ยว สาม วัน สอง คืน คือแพ็กเกจ สี่พันหนึ่งร้อยสี่สิบ บาทต่อคน ซึ่งเราจะได้อาหาร หก มื้อ ดำน้ำหนึ่งทริปในวันที่ สอง เรือไปกลับนะครับ
ต้องบอกก่อนว่าคลิปนี้เราไม่ได้รับสปอนเซอร์ใดๆจากทางโรงแรมเลย เพราะฉะนั้นที่เราพูดพูดไปนี่ไม่ใช่การยอแน่นอนส่วนเรื่องการเดินทางมาที่เกาะกูดนะฮะ อันนี้คือเราต้องไปจอดรถที่ตราดก่อน นั่งเรือข้ามฟากมาฝั่งนี้ที่เขาใช้กันอยู่ประจำอ่ะคือเป็นบุญปิริเฟอร์รารี่นะฮะ อันนี้ก็จะเสียค่าตั๋ว หนึ่งพัน บาท แต่ถ้าเราซื้อทริปของสยามบีชเนี่ย อันนี้ก็คือเขาเหมาค่าตั๋วให้เลย ก็ได้เวลาข้าวเที่ยงพอดีงั้นต่อไปไปดูข้าวเที่ยงกันเลยดีกว่า
มื้อแรกที่ทางรีสอร์ทจัดไว้ให้นะครับ อันนี้รวมอยู่ในแพ็กเกจด้วยนะครับ มาดูหน้าตากันครับ นี่มีสี่อย่าง อันนี้เป็นแกงจืดหมูสับล้อผักรวม ทางด้านนู้นเป็นไข่เจียวครับ ไข่เจียวน่ากินมาก อันนี้เป็นกุ้งหมึกทอดกระเทียม แล้วก็อันนี้น้ำพริกกะปิ เอ้ยแต่ผมต้องบอกก่อนเลยว่าที่เนี่ยเขาขึ้นชื่อว่าอาหารอร่อย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราลองชิมกันนะฮะ แตงกวานะฮะ ป๊าบขึ้นมา อร่อยจริงไหมลองดูครับ โอ้โห ฮึ น้ำพริกกะปิแซ่บมากแม่ นี่นะฮะ กุ้งทอดกระเทียมนะครับ นี่ น่ากินมาก ยังสดอย่างอร่อย ดูครับ
ที่นี่เขาบอกว่าอาหารไทยเนี่ยอร่อยมาก แต่อาหารฝรั่งเขาบอกว่าบางทีก็ยังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่แต่ก็แล้วแต่ปากคนนะ แต่ดูจากบรรยากาศเลยแล้วอย่างเงี้ยอาหารที่มันน่าจะอร่อยก็น่าจะเป็นแบบพวกซีฟู้ดหรือว่าเป็นอาหารฝีมือคนไทยนะแบบบ้านๆนะฮะนี่ดูกระเทียมเป็นเม็ดๆ
น้ำพริกกะปิอร่อยมากอ่านี่
อืมไปครับ โอเคก่อนจะไปทำอย่างอื่นนะฮะเดี๋ยวเรามาดูห้องพักกันก่อนนะฮะอันนี้ก็จะเป็นห้องกว้างๆนะฮะก็มีเตียงอันนี้เราเสริมเตียงขึ้นมาหนึ่งเตียงนะเพราะมีโจโจ้นอนด้วยแล้วที่ผมชอบเลยมีระเบียง นี่ระเบียงเป็นแบบ sea view เลยตู้เย็นให้นี่ตู้เย็น
ตู้เย็นใหญ่มาก
มีเครื่องชงกาแฟห้องน้ำนี่คือแบบกว้างมากๆนะแล้วมีชักโครกมีเครื่องทำน้ำร้อนทุกอย่างมีครบมีไดร์เป่าผมให้ด้วยนะอยู่ทางหน้าห้องส่วนต่อไปอันนี้เรามากินข้าวเที่ยงเสร็จแล้วใช่ไหมต่อไปที่เนี่ยเขาจะมีนวดริมหาดถือว่าก็จะแบบมีมุมต่างๆให้ถ่ายรูปเล่นมีสะพานยาวๆอะไรเงี้ยเดี๋ยวตอนบ่ายไปดูดีกว่าว่าเราจะทำอะไรกันต่อนะฮะไปครับเลย
เดินออกมาจากที่ห้องพักนะก็จะเป็นหาดเลยนะครับอันนี้ต้องบอกก่อนเลยว่ามันคืออ่าวบางเบ้านะก็จะคือเป็นอ่าวเลยแล้วน้ำคือใสสวยมากนะไปก็น่าเล่นคือจริงๆไม่ต้องไปไหนแค่มาแบบ slow life อยู่ที่นี่ก็แบบก็ชิลแล้วแต่พรุ่งนี้เรามีดำน้ำกับเขามีกิจกรรมอะไรเราก็ทำเพราะไหนๆมาเที่ยวที่นะนี่มาดูน้ำเนี่ย นี่ก็คือน้ำใสมาก อย่างนี้ฮะ สามแก้วแล้วนะครับเราก็เปลี่ยนโคโค้กเป็นไดเอทโค้ก
ได้เลยครับผม
ครับผมขอบคุณครับ
ครับ
บาร์ของที่ดีมากชื่อว่ามังกี้บาร์นะเดี๋ยวกลางคืนมาโดนกันอีก
ดีมากๆ
หมายถึงบรรยากาศดีทะเลดีใช่ไหมฮะ
ค็อกเทลครับมาช่วยนะที่มาอีกแล้ว อยากไปด้วยนะครับ พี่น้องอยากไปด้วย โอ้โหน่ารักน่ารักมาก
เอ้ยได้หมาอย่างงี้มันเลี้ยงไว้บ้านบ้าง
ไปไปไปแล้ว
ไอ้เสียงสอง
เอ๊ะ โอเค
เออไปแล้วเรียกกัปตันแล้ว
โอเค มีหมาไปด้วยนะครับทริปนี้
เอาปั้นแจวเลยดิปั้น
คือเดี๋ยวต่อไปเราจะพายเรือไปเขาเรียกว่าเป็นคลองนะมันจุดชมวิวอีกจุดหนึ่ง เราสามคนและหมา
จะบอกว่าจะไม่ ไอ้โมโม่
เอ้ยโมโม่
ตัวนี้เลย
โมโม่
ไปแล้ว บรรยากาศตอนนี้ผมต้องบอกเลยว่าถ้าเป็นช่องอื่นไม่ออกมาอย่างงี้มันครึมฟ้าครึมฝนบรรยากาศก็ประมาณห้าโมงครึ่งแต่มืดเหมือนประมาณหกโมงครึ่งอ่ะ
โอเค
เหมือน Pirate of the Caribbean อ่ะ
เอออันนี้คือหมู่เกาะ ผีสิง ที่นี่มีสมบัติอยู่เขาบอกคลองตรงไหนสวย ตรงนู้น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 ทางนู้นทางนู้นทางนู้นวกไปวกไปนี่นะฮะโย่โหตอนนี้เป็นไง
คายักกลางฝนครับ
ตอนนี้เรือแจวนะครับฝนตก
ถึงได้ ถึงได้บอกไงนะเป็นช่องอื่นไม่มีใครออกมาหรอกตอนนี้
โอ้โหสภาพอากาศฮะนี่ดู ให้ดูนะ แต่เขาบอกว่ามันเป็นธรรมดาของเกาะกูดโป้งที่ว่ามาแล้วมันต้องแบบเจอฝนเจอฝนเจออะไรบ้างคือแต่เสียงฟ้านี่ไม่น่าไว้ใจ
อ่า
เฮ้ยแต่จริงๆผมต้องบอกเลยว่าที่เนี่ยคือดีหมายถึงว่าเรือคายักอ่ะเพราะว่าที่เนี่ยน้ำสงบน้ำนิ่งน้ำใสคือพายเรือคายักถ่ายรูปยังไงก็สวยไม่คว่ำด้วยยกเว้นมีไอโมมาด้วย
โอ้ย
โอ้หนาว
เริ่มแรงเริ่มแรงฝนเริ่มแรงแล้วนะ
ถ้าจะกลับที่พักเราต้องลอดสะพานที่อยู่ทางด้านนู้นนะครับ
แล้วพอพานอยู่อย่างไกลไอ้มัน
พายไปเลย มองดูเลยเขาที่อยู่มองทางด้านนู้นนะจางแล้วด้วยม่านฝนนะ อ้า
โคตรโจโจเป็นไง คือเนี่ยลองหันไปดูดิตอนนั้นเราเราพายไปถึงตรงนู้นนะอ่าวฝั่งนู้นเลยนะใช่ปะ
อืม
แล้วกลับมาเนี่ย
อันนี้อันนี้ผมต้องบอกเลยว่าเพื่อท่านผู้ชมเลยนะ
คือเขาบอกว่าวิวสวยผมก็จะพายก็ไปเก็บไม่แต่นี้การันตีให้คุณดูดูเลยเกาะกูดอ่ะฝนตกก็เที่ยวได้ กลับมาได้ไม่ตาย
รับตาหมาเหรอพ่อแม่เหรอตายยัง
แม่อยู่นู่นอยู่นู่น
อ๋อพ่อแม่อยู่นู่นแล้วโอเค มองปั้นปลอดภัยพ่อแม่ปลอดภัยลุย
ช่องเราเป็นช่องที่โชคดีมากๆมาทะเลทีไรฝนตกทุกทีแต่ว่ายังดีนะเขาบอกว่าเกาะกูดอะถึงฝนตกอะก็ยังพอจะแบบเล่นน้ำอะไรได้เดี๋ยวรอลุ้นปะการังพรุ่งนี้อีกทีหนึ่งว่าเราจะเห็นอะไรไหมนะฮะนี่ก็คือข้าวเย็นที่ที่นี่เตรียมไว้ให้นะก็คือมันอยู่ในเพจอยู่แล้วเพราะว่าที่เนี่ยพอเราจองปุ๊บก็จะแถมเลยอาหารทั้งหมดหกมื้อนะฮะของที่เขาเตรียมให้ตรงนี้นะก็จะมีเป็นผัดไทยทะเลมีกุ้งมีหมึกมีอะไรน่ากินมากเพราะเขาบอกว่าอาหารไทยที่เนี่ยขึ้นชื่ออยู่แล้วครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเป็นซีฟู้ดย่างนะฮะก็จะมีหมึกมีกุ้งแล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดหัวปลาหม้อไฟฮะ ต้มยำหัวปลานั่นเองทอดมันปลานะครับอยู่ทางนี้ส่วนที่เหลือที่เราสั่งเพิ่มนะฮะก็จะมีเป็นข้าวผัดสับปะรดไก่เขาทำหน้าตามันน่ารักมากเห็นไหมอีกอย่างที่เด็ดก็คือแกงเหลืองฮะแกงเหลืองปลาพลาดไม่ได้อยู่แล้วนะฮะมาทะเลแต่ว่าอันเนี้ยมีเป็นหม้อแต่แบ่งใส่ถ้วยไปเรียบร้อยแล้ว นี่ฮะโหนี่คือแกงเหลืองของเขา เดี๋ยวลองชิมเลยเขาบอกอาหารไทยที่นี่เด็ด นี่ครับ ปลาเน้นๆนะฮะ อืม เนี่ยแซ่บคือนี่มันแบบไม่หวานเลยแกงเหลืองอะ โห
หมูย่างนะครับนี่แล้วน้ำจิ้มก็มีให้ขออนุญาตกวาดก่อน
ฮะ
โอ้โห โอ้โห แซ่บมากข้าวผัดสับปะรดนะครับ หากินยากนะครับแต่กินกี่ทีอร่อยทุกทีไปครับ
เป็นผัดไทยดูเหนียวนุ่มมาก อืม เป็นแบบเหนียวนุ่มแล้วผัดมาหอมกระทะตามกุ้งฮะ อืม
ที่นี่เขาจะลวกมาแบบไม่แห้งมากนะทั้งหมึกทั้งกุ้งคือจะมีความเด้งอยู่ ไปครับ
ทอดมันปลานะครับ นี่ผมขออนุญาตใช้มือนี่โปะด้วยอุจาดลงไปนะฮะ
อาจารย์ครับ
อาจารย์โอเคไปครับ อืม เนื้ออย่างแน่นอืมอร่อยมากเราว่า กลิ่นไม่แกล้งเลยครับ
คือคืออาหารไทยที่นี่ผมว่าอร่อยจริงนะเหมือนกันคนมาแพ็กเกจเนี้ยคือไม่ต้องดิ้นรนไปหาที่อื่นเลยคืออยู่ในโรงแรมนี่คือแบบอย่างนั่งร้านอาหาร
ใช่ ตรงนี้ ขนาดแบบผักนี่ยังอร่อยอ่ะคือเขาผัดมาแบบที่อื่นบางทีมันจะแบบดูแฉะๆเป็นเหมือนผักต้มใช่ไหมดอกกระหล่ำแครอทอะไรทุกอย่างยังกรอบและมีความหอมหมด
กรอบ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 แหละ
เออใช่คือเปรี้ยวจริงโอเคงั้นคืนนี้เดี๋ยวเราขอตัว ไปก่อนกลางคืนอาจจะมีแบบแอบไปนั่งที่มังกี้บาร์อะไรเงี้ยต่อหลังจากเข้าเย็นนะฮะแต่ว่าอาจจะไม่ได้ถ่ายพักผ่อนเดี๋ยวเจอกันอีกทีพรุ่งนี้ตอนจะไปดำน้ำกันเลยดีกว่าโอเคไปลุยฮะ
พวกวันนี้คือหาดสวยมาก
ขนาดเมื่อวานฝนตกนะตอนแรกคิดว่าวันนี้เราจะแบบเราจะก่อยกันไปแล้วพอตื่นเช้ามานี่โหอย่างที่เขาบอกกันพอมาเที่ยวเกาะกูดหรือไปตราดเนี่ยจะเจอฝนตกกันบ่อยมากแต่ว่าถึงเวลานี่ลงเล่นน้ำได้แน่นอนมื้อเช้าของที่นี่นะครับหลากหลายมากเป็นแบบบุฟเฟ่นะให้เดินตักได้ก็จะมีทั้งอาหารไทยอาหารฝรั่งออมเล็ตก็มีสลัดผักผัดผักอะไรอย่างเงี้ยคือมีหมดเรียกว่าน่ากินอยู่แต่ว่าวันนี้เราน่าจะโดนกันไม่ทันเพราะว่ากว่าเราจะกินเสร็จอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็ต้องไปขึ้นเรือแล้วเขานัดเรือแปดโมงครึ่งที่นี่ก็มีอาหารให้หกมื้อใช่ไหมเดี๋ยวบนเรือก็มีอาหารเที่ยงอีกเดี๋ยวเรารอดูเดี๋ยวว่าบรรยากาศน้ำแล้วก็อาหารเที่ยงอ่ะจะดีแบบนี้ไหมนะฮะไปครับ
จะเกมแล้ว พอแปดโมงครึ่งนะครับรถเขาจะมารับที่รีสอร์ทเลยนะครับเพื่อที่ไปขึ้นเรือไปดำน้ำนะครับอันนี้เรายึดรถแล้วมีแค่เรา
คนอื่นเขาไปหมดแล้วไง
พอนั่งสองแถวมาเสร็จใช่ไหมเราก็จะมาขึ้นเรือสปีดโบ๊ทที่ชุมชนคลองมาดแต่ว่าวันนี้ลมแรงมากรู้สึกเหมือนเราจะได้ดำแค่ที่เดียวคือรอบเกาะแรก
ก็ถึงแล้วนะฮะเกาะแรดนะฮะอันนี้คือที่จริงมันก็เป็นหมู่เกาะอยู่ในเกาะกูดนั่นแหละคือใช้เวลาเดินทางจากฝั่งมาประมาณแค่สิบนาทีก็ถึงแล้วนะปกติอะที่เนี่ยเขาดำน้ำได้ถึงสามจุดใช่ไหมแต่วันนี้ได้ดำแป๊บเดียวนะเพราะว่าลมแรงแต่ว่าถ้าสังเกตลงไปอะน้ำใสนะใสมากคือมองลงไปอย่างเงี้ยมองไปคือเห็นปลาเลยเดี๋ยวรอลงไปดูด้านล่างดีกว่าว่าแบบเราจะเห็นอะไรบ้างนะฮะไปลุย
ปลาเยอะมาก
What just happened? This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. My neighbors compete to see who can put up more blinding lights. The kids all wish away the month 'cause they want presents in sight. This year had me so mad. I've been bad, got cold that is sitting under my tree. I think that my Christmas has died. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. When I was just a boy, Christmas brought so much joy. Couldn't
หลังจากดำน้ำเสร็จนะเมื่อกี้ต้องบอกว่าน้ำใสมากเราก็ลงไปดูช้างช้างนี่คือเท่มากจริงก็ต่อไปเดี๋ยวจะพามากินร้านที่โด่งดังกันมากๆนะฮะร้านพี่นัทปลาสดนะฮะที่เนี่ยจะมีเป็นพวกหอยเม่นแล้วก็มีเป็นปลาสดซาชิมินะฮะร้านอยู่ที่เกาะแรดเลย
โดดเดี่ยวเขาบอกว่าเป็นบ้านหลังเดียวบนเกาะแรดเลยเพราะว่าเกาะนี้จริงๆมีเจ้าของ
โดดเดี่ยวกลางทะเล โหเหงาแย่เข้าไปดูหน้าตากันดีกว่าว่ามันจะสดขนาดไหนนะหอยเม่นกลางทะเลเขาเรียกว่าอะไรนะอูนิเมืองไทยอันนี้เป็นครั้งแรกที่พวกเรามีโอกาสได้กินเหมือนกัน
And I turn back to a boy. The answer is to stay young forever. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song.
สวัสดีครับเจ้าของเกาะ อ่าเหรอโตโต้
ใช่
โตโต้
ตัดไม่ต้องเนียนเนียนค่ะ
โตโต้น่ารักมาก
กุศลาครับ
อุดสลัด
ใช่ที่ทำซาซิมิ
อ่ามาแบบเป็นๆเลยนะฮะนี่นะต้องบอกว่าสดมากนะฮะยังกระดุกกระดิกยังยิบยับยิบยับอยู่บนมือเลยคือตัวนี้ยังไม่ตายโห เพิ่งเคยเห็นนะฮะ ระวังโดนทิ่มด้วยคนไหนคือพี่นัทนะฮะ
นี่
ผม
นี่ครับอ๋อนี่พี่นัทพี่นัทปลาสด
อะค่ะ ก็มีอยู่แค่สองคนเนี่ยค่ะ
ขอบคุณครับ
ล้างมันหน่อย
โอ้ยเนื้อยังดิ้นอยู่เลย
ใช่อะค่ะเรา
เนื้อขาวมาก
ใช่เนื้อมันจะใสค่ะปลาพวกนี้เพราะถ้าเรา ไอ้นี่เลือดออกแล้วเนื้อมันจะใสค่ะแต่ถ้าลองเราเราปล่อยให้เขาตายโดยชนิดที่ไม่เชือดอ่ะเนื้อมันจะมีเลือดแดงๆค่ะ
อืม
คือเนื้อมันจะแดงมันไม่ใสแบบนี้
อยากให้ดูนะนี่ทำอย่างนี้ทั้งเกาะมีอยู่สองคนอันนี้พี่อะไรนะครับ
พี่แม็กค่ะ
พี่แม็กพี่แม็กแล้วก็พี่นัท
แค่สองคนเนี่ยค่ะแต่พอรัฐเทศกาลก็ให้ลูกหลานมาช่วย
นี่นะครับกำลังตัดหอยเม่นอยู่เลยนะครับ เอ๊ะหนามอุ้ยหนามหนามอันนี้ทำไมใช้มือจับได้เลยอะครับ
ก็ตัดให้มันหายแหลมแล้ว
อุ้ยแล้วนี่หนามทิ่มพุงผมเนี่ยเป็นไรบ้าง
เพราะปกติ ไม่เป็นไรครับ
ตกใจ
เรียบร้อย
นี่นะ
ผมจะรู้แน่
เออเราก็มายืนดูอ่ะโชโชยุหน่อยก็ได้วาซาบิมีไหมครับ
อ่ะ
อุนินะครับเดี๋ยวบีบวาซาบิโชยุหยอดก่อนนี่
ไม่
หยอดโชยุ
วาซาบิไม่ต้องใส่อ่ะ
วาซาบิไม่ต้องนะ
วาซาบิไม่ต้องใส่เหรอ
ลองอย่างนี้ก่อนหวาน
มาลองอย่างนี้นะครับ
มันอยู่ที่เราลองค่ะ
โอ้โหกินแบบทะเลแล้วสดมากสดกว่าตามร้านที่เคยกินอีกเออนี่
นี่ให้ดูนะฮะแค่ฝดๆครั้งแรกนะเพิ่งที่จะได้กินเอาโชยุด้วยก็ได้ครับ
โชยุไหมฮะ หรือจะลองสดๆก่อน
อ่าผมลองฝดเลยแล้วกันนะฮะ
อ่ะลองสดก่อนไม่ต้องเติม
อ่านี่ชอบสด
นี่อูนี่ให้ดูเขาจะวางให้ลองเลยนะ เฮ้ย
อ่ะ
หุยมันอย่างมันฮะ หุย
ทีนี้ก็โชยุ
อันนี้ก็โชอันนี้อันนี้เป็นฟูโชยุเฮ้ยคือมันสดมากอะฮะแล้วมัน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 ไม่คาวนะคือบางที่ผมเคยกินอูนิแบบตามห้างอะบางทีมันขมใช่ไหม
อืมอืม
ตัดเลย
อันนี้คือไม่ขมมีกลิ่นเค็มลองอีกตัวลองอีกตัว
อืม
พอใส่โชยุไปแล้ว รสชาติเหมือนไข่ไก่ใส่แม็กกี้อ่ะ
<laughs>
ใช่แต่ว่าถ้าเกิดกินแบบปกติผมว่าปกติสดๆอร่อยกว่าให้คนอื่นลอง
นี่ครับพี่เขาตัดกันมือแหกครับกินกันตัดปุ๊บกินปั๊บอย่างนี้ ไหนครับต่อยหอยให้ดูหน่อยครับ
เออหอยคืออะไรฮะ
อุ้ยแม่ลูกกูเลื่อน
อ่าอะไรนะครับ
ลื่น
ลื่นโอเค
อุ้ย
อ๋ออันนี้คือวิธีต่อยหอยอะครับ
เนี่ยค่ะเนี่ย แต่อันนี้จะเป็นพวกหอยตะโกม
อ๋ออ๋ออันนี้คือเอาตัวออกมาเลยอันนี้กินได้เลยไหมครับ
ใช่อะค่ะ กินได้เลยแต่มันยังมีกากอยู่ลูก
อุ้ยขอขอลองขอลอง
หนูล้างเอาออกกากออกให้หมดนะ
ไหนไหนกากเลยไหน
นั่นนะกากมันนะกำลังจับตรงปากมันที่ลูก
อ๋อนี่นะครับอันนี้คือเขาเพิ่งแงะออกมาเลยนะครับ เด็กๆดูแล้วอย่าทำตาม
<laughs> หวานไหม
อืม อร่อย
หวาน
จริงเหรอ
อืมอร่อยมาก
เป็นหอยนางรมตัวใหญ่ด้วยนะฮะ
หอยนางรม
อันนี้แงะสดๆลองกินเลยนะ
โอ้ยตัวใหญ่มาก อืม เป็นไง
หืมหวานแล้วก็มีความเค็ม
เออถ้ามันจะ
ใช่ก็
มันเค็มเค็มน้ำ
เค็มๆอ่ะ
ก็มันเค็มน้ำทะเลไง
ทะเลอ่ะ ใช่ฮะแต่ว่า
แต่นี่ยังล้างน้ำจืดแล้วนะป้าเอาน้ำจืดมา
โอ้ยน้ำทะเลเลยก็อร่อยฮะโหทะเลเกาะกูดเดี๋ยวเดี๋ยวขอผมขอดูแบบตอนยังไม่ล้างได้ไหมฮะ
อ่าได้
ผมรอเล่นนะผมกินเลย
กินกินแล้วมันก็เค็มอ่ะ
เค็มมาก
แต่แต่มันมีกากอยู่นะลูกเอา
ป้าบอกกินเลยมันจะเค็มนะลูก
เค็มแล้วก็มีกากฮะน่าเชื่อป้าอร่อยมากครับ
ย้ำอีกครั้งนะครับร้านพี่นัดปลาสดเกาะแรดนะครับอันนี้คือจะเป็นปลาเป็นๆเลยแล้วส่วนอันนี้คือข้าวเที่ยงที่ทางโรงแรมที่อยู่ในแพ็กเกจของเราอะครับเป็นมื้อเที่ยงบนเรือนะครับแน่นอนวันนี้เก็บไว้มื้ออื่นก่อนแล้วกันวันนี้ฮะลองที่ซาชิมิก่อนเลยเฮ้ยอุนิกินไปแล้วนะนี่ฮะดูเนื้อปลานะครับอันนี้เรียกว่าปลาอะไรนะพวก
ปลาเขาเรียกปลาอุดปลาหรือปลาย่ำสวัสดอ่ะปลาย่ำสวัสดเรียกง่ายกว่า
นี่ฮะ ไม่ต้องเลยวาซาบิตาบลงไปก้อนเท่านี้เฮ้ ไปครับ อือหือโอ้ เนื้อปลาหวานมากเราไม่
ชนวาซาบิ
เราไม่คาวเลยอืมอร่อยมาก
ผมลองบ้างนะแล้วดูการจัดเรียงของเขานะฮะ ขอโทษจัดจานมาโหคิดว่าเป็นแบบเชฟโอมากาเสะจัดมา
มาจริง
เออเรียงเรียงมาสวยมากนี่เดี๋ยวผมลองที่เนื้อเลย อันนี้เรียกว่าปลาปลาย่ำสวาดนะจิ้มกับซีฟู้ดเขาไซชิมิซีฟู้ด เด้งๆไปฮะ ดี ปลาก็ดีนี่ดูอุนิ
อุนิอุนิอุนิ
อุนิก็ดี แบลุยกัน
อุนินะครับ นี่ราดด้วยโชยุวาซาบิ นี่ เข้มข้นเลย ควักควักขึ้นมาโหคือนี่นะครับลักษณะเขาจะควักขึ้นมาคือจะเป็นดอกไม้อย่างนี้เลยนะแล้วคือจะไม่ใช่เนื้อเละๆยุ่นๆแบบที่เราเคยกินนะมันจะเป็นแบบเป็นเนื้อไข่อ่ะอันนี้คือสดนะไม่ได้ทำให้สุกไปครับ โอ้ ละลายในปาก
รอบนี้ผมราดซีฟู้ดลงไปเลย แซบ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 นี่ราดไปตับแล้วงัดขึ้นมานะครับ
ตักขึ้นมาเป็นดอกไม้บ้างตักขึ้นมาเป็นดอกไม้
ตักได้
ตักได้เอาขึ้นมาเป็นช่อเออเออเออ
นี่ครับ นี่ครับนี่ตักขึ้นมาจะเป็นดอกไม้อย่างนี้
ตัวใหญ่ตัวใหญ่มาก
ใช่เอ้ยแล้วมันมีน้ำอะไรอยู่ด้วยเดี๋ยวน้ำซีฟู้ดผม
น้ำน้ำน้ำจิ้มซีฟู้ดของคุณนั่นแหละครับ
อืม
อ่าใช่ใช่ไหม
ใช่นี่ลองชิมมาราดซีฟู้ดอูนิ ไปครับ มันหวาน กับซีฟู้ดแป๊บๆอันนี้คือเด็ดฝากด้วยนะฮะอันนี้ร้านพี่นัทปลาสดนะครับที่เกาะแรดนะใครที่ผ่านมาเที่ยวเกาะกูดเนี่ยก็แวะมาได้วัตถุดิบเขาอาจจะขึ้นอยู่กับว่าวันนี้เขาหาอะไรได้บ้างเลยก็จะมีปลาบางวันก็มีหมึกบางทีก็มีหอยนะฮะ
ครับเพิ่มเติมนะครับก็คืออันนี้ของเราเราดำน้ำได้น้อยลงเพราะคลื่นลมแรงใช่ปะ
อ่า
แล้วก็ไปตกหมึกไม่ได้แต่ก็ดีคือเรามีเวลาว่างมาที่ร้านพี่นัทไงก็คือบอกเขางั้นไต่ไปไหนไม่ได้งั้นมาจอดที่ร้านพี่นัทเลย
กินข้าว
<laughs> กินข้าวก็ก็ดีอย่างครับ
ผมนี่นะ
ครับผมสวัสดีครับ ครับผมตอนนี้ก็ประมาณบ่ายโมงนะครับหลังจากกลับจากดำน้ำแล้วไปกินอาหารเสร็จใช่ไหมวันนี้เราจะมาแก้ตัวเมื่อวานนะครับที่เราพายออกไปแล้วฝนตกวันนี้เราจะพาไปดูคลองดูวิวนะครับว่าที่เกาะกูดที่ที่พักสยามบีชมีอะไรบ้างนี่นะฮะ บรรยากาศนะครับอันนี้คือพายมาจากที่พักเลยนะตอนตรงนั้นเหมือนจะเป็นคลองนะต้องลอดช่องนั้นโป้งจะว่ายไปหลังรีสอร์ทได้
แต่มันตอนนี้เหมือนน้ำมันลงมั้งไม่น่าจะสามารถแจวไปได้นะต้องรอน้ำขึ้นกว่านี้ก่อน
ลองลองไปดูลองไปดู
นี่เราจะแจวขึ้นฝั่งนะฮะ
<laughs> ดูพื้นดิ ไหนบอกจะมาพายเรือเล่นไงป้อง
มาลากเรือเล่นแทน
เออลุงนี้เดินมาจากที่พักเลยเดี๋ยวผมไม่ต้องเช่าเรือด้วย
มาจากนี้
อ๋อคือมันพายสามารถพายเข้ามาจากทะเลได้นะฮะ
ใช่แต่ว่ามันต้องรอเป็นช่วงเวลาที่น้ำขึ้นนะตอนนี้น้ำมันลงมันก็จะเป็นเหมือนกับเป็น มีทำนบทรายขึ้นมาใช่ไหม
อืม
โหนี้มาถ่ายรูปนี่เหมือนเราไปยืนอยู่แบบกลางป่าโกงกลาง
เออเออตรงนี้ถ่ายรูปแม่จะสวย นั่นไงนักเลงแล้ว นักเลงแล้วหนึ่ง มาแล้วนะครับ ความพยายามที่จะไปลากเรือมา
ถ้าแจวเข้าไปเดี๋ยวบรรยากาศเดี๋ยวทุกคนจะได้เห็นว่ามันดีขนาดไหน
อ่าใช่ไหม
ใช่
มาโจ้ขึ้นเรือ ชน
มาถึงทางตันเรียบร้อย
มันมีทางให้เข้าไปอยู่นะผม
คุณจะเข้าไปเหรอครับ
ไม่เข้าครับ
ตอนทางกลับเรืออยู่
โอเค เราต้องถอยยาว จริงๆข้างในก็สวยนะมันดูแบบไอ้นั่นเดี๋ยวคือเป็นป่าโกงกลางอะนะ
แต่ว่า ผมบอกเลยบรรยากาศนี่คือแบบ เรียกว่าอเมซอนน่ะ
อืม
คล้ายๆป่าอเมซอนคือเข้าไปนี่จินตนาการถึงหนังที่แบบมีอนาคอนด้าโผล่มา
โอเคถ้าเกิดแบบเอากล้องมาด้วยน่าจะถ่ายรูปสวยมากเลยนะนะบ้องนะ
หลังจากไปพายเรือนะฮะบ่ายยังมีเวลาเหลืออีกนะที่เกาะกูดเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวจะไปกินค็อกเทลกันแล้วก็ ไปนวดมีนวดริมทะเลด้วยเดี๋ยวไปโชว์ให้ดูแต่ตอนนี้เดี๋ยวพัดกับน้องกันโมโม่เมื่อวานทำเรือคว่ำแล้วไงโม โม
กิจกรรมยามบ่ายนะครับที่มังกี้บาร์เหมือนเดิมนะครับนี่จะกินได้หมดแก้วเหรออันนี้เป็น White Russian คือเป็นเหมือนกับอันนี้เป็น Black Russian
ครับผม
ก็เป็นเหมือนค็อกเทลเราก็ใส่ครีมลงไปของพวกไม่มีแต่รู้สึกว่าที่เนี่ยจริงๆทีเด็ดคือค็อกเทลที่นี่อร่อยมากเลยนะเดี๋ยวต่อไปเราจะไปนวดกันร้านนวดอยู่นู่น ทางซ้ายนู่น น่าจะเป็นกิจกรรมท้ายๆแล้วครับ
เจ้านี่คือสบายจริงฮะ แบบบรรยากาศริมทะเลแล้วก็นวดริมหาด โอ้โอ้ เออสยามบีชรีสอร์ทเกาะกูดนะฮะอันนี้เรียกว่าครบเลยเกาะกูดนี่ผมบอกเลยว่าชอบมากๆธรรมชาติสวยหาดทรายยังขาวนะฮะต้องขอขอบคุณช่องโกเวนโกที่ให้ฟุตโดรนสวยๆของเรามาด้วยนะฮะเดี๋ยวเราจะแปะไว้ให้เพราะว่าตอนเราไปบินโดรนที่เกาะแรดอะลืมใส่การ์ดไป
การ์ดหาย
ใช่ฮะ
แต่จำได้ว่าพี่บาสเคยไปแล้วจริงๆไม่มีอะไรบินเหมือนกันด้วย
โอเคงั้นเดี๋ยวขอตัวไปนวดก่อนอย่าลืมกดติดตามช่อง The Fadd
Follow ไอ จี และ TikTok The Fadd Underscore Official
แล้วก็เพจ The Fadd บอกเขาด้วยครับสวัสดีครับ
บ๊ายบายบ๊ายบาย